โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ครับ โอ้โห เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย สิงคโปร์ครับ เอ๊ะ เรามาทำอะไรกันเอ่ย มาดูงานเนาะ มาดูงาน แต่ว่าอันนี้ก็เราดูงานเสร็จสิ้นแล้ว เราก็เลยมาเดินผ่อนคลายพักผ่อนนะครับ โอเค เราไปดูงานที่ไหนมาบ้างอะจำได้ไหม GeoWorks ใช่ไหมครับ GeoWorks ซึ่งอันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรมที่ดินของสิงคโปร์เนาะ และอีกที่หนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับการเคหะ HDB นะครับผม เอ๊ะแล้วเราไปดูงานมาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ ได้ความรู้ต่างๆมากเลยครับ
อ่า
มองใหม่ๆเพียบเลย
ครับ ในด้านอะไรบ้างเอ่ย เอาความคิดแต่ละคนเลย
Smart City ก่อนเลย
Smart City เนาะเป็นไงบ้างครับ
ที่เราสามารถนำไปเรียนรู้ได้
อือฮึเรียนรู้ยังไงบ้างครับ
คือเรื่องการจัดวางผังเมือง
อืม
การจัดการพวกที่อยู่ให้มันดีต่อ mental well-being
โอเคครับแหมมีความเป็นเมืองแล้วเนาะมันก็ต้องทั้งทางกายภาพแล้วก็จิตใจด้วยใช่ไหม อืมโอเค
ได้ความรู้หลากหลายครับ ในเรื่องของ PPP ครับ Public Private Partnership
โอ้โหอันนี้มาในธีมของหลักสูตรเลยนะฮะ MPPM ด้วย
ว่าการที่ประเทศไหนที่ใช้แนวคิดนี้เข้าไปพัฒนาเนี่ยจะทำให้ประสบผลเกิดความสำเร็จอย่างไรได้ทราบถึงบทเรียนนะครับ
ครับ
แล้วก็เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับความรู้ที่ท่านอาจารย์ที่คณะถ่ายทอดให้ในช่วงที่เรียนเป็นอย่างดี
อืม ครับผมเห็นสองสาวสนใจเรื่องของอะไรนะวีลแชร์ เป็นยังไงมันน่าสนใจอะไรยังไงตรงไหนบ้าง
เพราะว่ามันอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการหรือผู้ที่แบบด้อยโอกาสนะคะได้ใช้ชีวิต
ยังไงเราลองอธิบายจำได้ไหม
แอปค่ะสำหรับ ได้ให้ผู้พิการสามารถเดินทางตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้โดยที่ว่าเราไม่ต้องกลัวรถชนหรือไม่ต้องกลัวผู้พิการจะแบบประสบภัยอะไร
เขาสามารถได้ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะแบบว่าอำนวยความสะดวกให้เขาเขาสามารถจะไปไหนได้อย่างสะดวกมีวิธีอะไรให้เขาได้
อืม เนาะไม่ใช่ว่า อะไรนะใช้วีลแชร์แล้วไปครึ่งทางแล้วก็ต้องถอย
ต้องอ่อยกลับมาได้วิทยาศาสตร์ไปไม่ได้เลย
อ่า
ไม่เป็นถนนสำหรับเขาเลย
ครับ การพัฒนาเมืองของสิงคโปร์เป็นไงบ้าง
อ๋อครับคือถ้าให้จะผมพูดคือเขาสนใจเรื่องพัฒนาอย่างยั่งยืนมากเลยครับ
ครับ
คือถ้ามองโดยรอบจะเป็นแบบตึกเป็นอะไรเนี่ยครับแต่สิงคโปร์เขาจะสนใจในความสีเขียวมาก
อืม
คือทุกมุมตึกหรือว่าทุกหลายๆ area เนี่ยเขาจะมีแบบพื้นที่สีเขียวอยู่ตามตึก
พื้นที่สีเขียวเนาะ
จะเห็นดีทุกที่เลยครับคือแบบเวลาดูแล้วสบายตาครับ
แน่ครับ
ครับผมความสะอาดสะอ้านอะไรต่างๆด้วยเนาะ
ครับ
ครับผมโอเค ได้ครับ โอเคครับก็ต้องบอกว่ามาดูงานก็มีความรู้อะไรต่างๆด้วยเนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราก็มาด้วยตัวเองเนาะ คณะก็สนับสนุนเรื่องต่างๆเล็กๆน้อยๆนะส่วนใหญ่พวกเราก็รับผิดชอบตัวเองกันมานะครับก็ต้องบอกว่ามากับอาจารย์ธนาพรในวิชาการจัดการ นวัตกรรมนะครับและเทคโนโลยีด้วยนะครับผมเอาละโอเคครับถ้างั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ